วันนี้นะผมเอาเจ้าล่อแร่ เอ้ยกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
โหสภาพ
ผมเอามาชุบชีวิตที่ร้านคุณต้นเอ็กซเรย์ตามคำแนะนำของพี่ฮาร์ดครับ
จักรยานไฟฟ้าของพี่ฮาร์ดก็ช้านะแต่พี่ฮาร์ดรู้จักกับช่างคนหนึ่งเขาชื่อคุณต้น X-ray
Ton xray นะครับเพจช่อง YouTube Ton xray นะครับแล้วก็เพจแม่บ้านซิ่งนะครับ
ก็อย่างที่พี่เห็นนะครับสภาพเจ้าล่อแร่มันก็
โหมันล่อแรงจริงนะผมเห็นสภาพแต่แรกเนี่ยทำใจแล้วเนี่ย
ปกติผมถามก่อนรุ่นแบบนี้คนนิยมเอามาแต่งกันที่ร้านพี่ไหมครับ
นิยมครับส่วนใหญ่ก็จะมาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนกล่องเปลี่ยนแบตเตอรี่ทุกอย่างเกือบทุกอย่างเลยแล้วแต่เพราะตัวนี้อะไรมันมีให้เลือกหลายรุ่นหลายแบบราคาตัวต้นทุนรถมันถูกแล้วก็ถูกมากด้วยถ้าเปรียบเทียบกับรถจักรยานพับได้คันละ
อืม ครับ
แปดพัน เก้าพัน หมื่นกว่าอย่างเงี้ยแต่คันนี้ต้นทุนมันไม่ถึง ห้าพัน บาทผมก็มีทำทิ้งไว้หลายคันลูกค้าส่งมาให้ modify บินแบบยกล้อล้มกันข้างทางก็มีแต่ก็ต้องระวังครับรถนี้มันแรง
อ่า
อ่าพี่ต้องลองดูก่อนว่ามันแรงจริงไหมนี้
ไอ
่
พาผมเดินดูร้านหน่อยคุยไปเรื่อยๆว่าอยากได้เจ้าล่อแร่ให้เป็นแบบไหนอะไรยังไงกลับมามีชีวิตผมก็โอเคแล้วโคม่าแล้วครับพี่อ่าเดี๋ยวตามเข้ามาดูในร้านกันดีกว่ามาพี่ต้นตรงนี้นี่คือโซนโชว์รูมหรืออะไรครับพี่
อืม ไม่ใช่ครับอันนี้คือรถที่รอคิว ในเรื่องของการปรับแต่ง
อ๋อ
modify นะครับหรือไม่ก็อาจจะแบบแต่งสวยแต่งแปลงซ่อมก็มีนะครับส่วนต่อไปก็ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับพวกรถจักรยานไฟฟ้าอ่ามอเตอร์ไซค์ไฟ้ฟ้านะครับหรือไม่ก็จะเป็นรถวิบากไฟฟ้าอ่าหรือ
โอ สายวิบากเซอร์ลอนก็มี
แล้วก็ตอนนี้มันไลออนนี่มาใหม่เลย
เรียกว่าเอาไปใช้งานบนถนนได้อยู่
ใช่ทั่วไปผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับได้ขับ
ทั่วไป คือถ้าอยากจะแรงกว่าเดิมก็มามาครับที่นี่
อันนี้ก็คือเขาส่งมาให้ผมก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็ก็ต้องแรงนะฮะ
อันนี้โซน
อันนี้จะเป็นโซนพวกรถเครื่องยนต์แต่ว่าเอามาแปลงเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าก็บางคนรถเขาก็รักอยู่อ่ะเขาไม่ได้ใช้แล้วเครื่องเขาเสียเขาหาอะไหล่ซ่อมไม่ได้ใช่ไหมเขาก็เลยแบบว่าเออรถเก่าก็เอามาแปลงเอามาใช้ดีกว่ารถจะทิ้งไปมันมีประโยชน์มากกว่า
ครับ จริงโซนนี้ใกล้เคียงกับล่อแร่เหมือนกันนะ
นะรถแบบบางทีก็เอารถโกคาร์ทมาแปลงเป็นรถแบบเกี่ยวกับพวกเด็กที่เขาแข่งในสนามนะมาแปลง
อืม อืม
อ่านี่ก็มีรถแบบเอาไปวิ่งเล่นในสนามบ้างก็มีก็เปลี่ยนอาร์มใหม่ต้องยื่นมามากกว่าเดิมแล้วก็เปลี่ยนโช้ค
ถ้าเอาไปทำกับล่อแร่ swing arm ยื่นยาว
ถ้ามันใหญ่เกินไปพี่จะเอาเข้ารถพี่ไม่ได้เวลาขนย้ายอะไรก็ลำบาก
อ๋อเออว่ะ การต่อ swing arm ยาวๆคงไม่ใช่ที่ผมจะไปทำกับล่อแร่แน่นอนถ้าเกิดวันไหนล่อแร่อยากจะเฟี้ยวแบบไม่ต้องเอาไปเที่ยวไกลๆเดี๋ยวจัดให้แบบนี้เลยเท่ๆอ๋อเอ้านี่ใกล้เคียงความจริงแล้วไปดูกันหน่อย
ใช่ ได้อ่ะมาข้างในผมแนะนำข้างในนี่ ล้อแรกต้องข้างในอ่า
โอเค
โซนนี้เลย อ่านี่
โอ้นี่แบบล่อแร่ทั้งนั้นเลยนี่
อ่าทรงเดียวกันเลยพี่อ่า
โอ้จักรยานสีแดงคันนี้ทำอะไรบ้างอะครับ
อ่า ก็เริ่มต้นเลยก็มีเปลี่ยนชุดล้อหลังเปลี่ยนอาร์มแบตเตอรี่กับกล่องวงล้อหกนิ้วครึ่งนะครับแต่วงหลังเนี่ยอันนี้คือใช้เป็นล้อขนาดจักรยานแม่บ้านขนาดสิบนิ้วยางสิบสี่นิ้วอ่าอันนี้ยางจะใหญ่ขึ้นมากกว่าเดิมนะครับอ่าล้อขนาดที่สิบสองนิ้วสิบสี่นิ้วเนี่ยมันทนความร้อนได้มากกว่าวิ่งระยะทางไกลเนี่ยล้อไม่มีปัญหาเรื่องเสียเรื่องพังแล้วได้ไกลมากด้วยแล้วความแรงนี่สุดยอด
อ๋อ อ๋อ อืม
เก้าสิบ แปดสิบ สบายครับ
เฮ้ยโอ้ สุดจัด
ก็จะจบอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งพันบาท
อาจจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรชิ้นใหม่อ๋อหรือว่าเปลี่ยน swing arm ครับเพราะคันนี้เขาเปลี่ยนนะ
ก็ เปลี่ยนอยู่แล้วร่อแร่ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วรวมเรียบร้อยครับแต่ว่าแนะนำว่าถ้าใส่
หมื่นหนึ่งนี่รวมยัง
arm ตัวนี้ไม่สามารถใส่ arm ล้อตัวเดิมได้ถ้าอย่างล้อตัวเดิมเนี่ยผมหยิบมาให้ดู
อืม โอเค
นี่อ่ะอย่าง arm ตัวเดิมนะครับมันจะสั้นกว่ามันใส่มังกรไม่ได้อ่ะแต่ตัวนี้มันยาวกว่าเพราะว่าล้อมันมีขนาดใหญ่กว่าแล้วก็ความกว้างของ
ไม่ได้
arm ช่วงนี้อ่าเห็นไหม
โอ้โหนี่นี่ลอง
อ่าตัวนี้กว้างกว่าตัวนี้แคบกว่าเพราะล้อตัวเดิมมันแคบกว่า
จบที่หมื่นหนึ่งเหรอ
ใช่เลย
แรงเก้าสิบเลยเหรอ
เก้าสิบครับอย่างบางคันนี้ลูกค้าจะเลือกโหมดไว้เลยว่าโหมดประหยัดอยากจะซิ่งก็กด
นี่นี่
on เลยนี่คือโหมดซิ่งเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาวิ่งกับครอบครัวเขาไปออกทริปกันหลายๆคนใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าวิ่งระยะใกล้เนี่ยเขาไปเที่ยวกันเนี่ยห้ากิโลสิบกิโลมันไม่พอ
อ๋อ ไม่พอ
อ่าอยากจะมีบางคันจะวิ่งสามสิบโลสี่สิบโลก็ต้องทำอย่างนี้แหละไปเรื่อยๆแต่วิ่งได้ไกล
อ๋อ สามารถบอกช่างก่อนได้เลยว่าอยากจะได้แบบไหนบ้าง
ใช่ครับ
อย่างตัวนี้มีสองโหมดคันสีแดงเนี่ยผมเห็นมันมีสามโหมด
อันนี้คือ ลูกค้าเขาต้องการเพิ่มโหมดคือแบบว่าแฟนเขาขี่
ครับ
ตัวเขาอีกใช้งานแล้วก็เวลาเขาเอาไปเล่นกับเพื่อนอ่า
อ๋อคือเล่นกับเพื่อนนี่ต้องซิ่งสุดแล้วแหละ
ใช่ใช่เพราะบางทีเขาไปเป็นกลุ่มออกทริปเขาก็ต้องการแรงก็เลยต้องทำเป็นสามเกียร์สามารถเลือก torque ในการวิ่งได้ไงอ่ามันปรับได้
อ๋อ
torque เกียร์หนึ่งจะเอา torque แรงมากแค่ไหนเราสามารถปรับการขี่ได้คือถ้าจะให้ดีก็คือต้องมาลองขี่แล้วก็มาปรับตามความรู้สึกของคนขับ
อ่าอ่าอ่า
เหมือนมอเตอร์ไซค์เลยเหมือนอารมณ์นั้นเลย
อยากลองก่อนได้ไหมคันไหนแรงสุด
ตอนนี้ก็คันแดงฮะ
ท่องเอาไว้ในใจหมื่นหนึ่งลูกหมื่นหนึ่งบิดกุญแจแล้วไปเลยนะครับ
ใช่ครับบิดแจแล้วค่อยๆบิดนะครับ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยพี่คอยพี่ใจเย็นใจเย็น
โอเค โอเคครับไป อุ้ย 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 อุ้ยขอทำใจแป๊บนึงเดี๋ยวไปหยิบหมวกกันน็อกก่อนนะ ใส่หมวกพร้อมหมวก COM Sport เอ็ม หนึ่ง อุ้ยเชี่ยแรงจัด โอ้โหบิดเป็นม้าบิดเป็นม้าบิดเป็นม้าโอ้โห โอ้โหผมไม่ได้กดสตาร์ท จี พี เอส แป๊บนึง เลี้ยวครับ เลี้ยวแล้วไปแล้ว อัดแล้วครับ สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง สุดแล้วครับ สุดแล้วครับ แล้วบอกเก้าสิบปะโท อ๋อโหมดผู้หญิงขับเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นโหมดสอง ไป บิดแรงนิดนึงโอ้โหหน้ายกโอ้ยหน้ายกครับ จัดไหมครับน้องๆสี่สิบ สี่สิบหก โอ้ แรงมากเลยจะพุ่งอยู่แล้วเว้ย แรงจริงๆครับยอมรับเลย แต่ดูแล้วไม่น่าไหวนี่ขนาดโหมดสองนะครับถ้าเป็นโหมดสามที่เขาบอกว่าเอาไว้ขี่เล่นกับเพื่อนเนี่ย ผมว่าผมไม่ล่าล่อนะครับแต่เดี๋ยวลองหน่อยขากลับเดี๋ยวผมจะลองกลับด้วยโหมดที่เขาบอกว่าแรงที่สุด ออกตัวเบาๆเบาๆโก้ท่องไว้เบาๆ ไป สามสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงไวมากครับ สี่สิบห้า เบรกครับผ่อนครับโค้ง top speed เมื่อกี้อยู่ที่ สี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ผมมองว่าไม่น่าจะเอาเร็วมากนะสำหรับเจ้าร่อแร่ของผม แล้วเดี๋ยวดูเบรกนะเบรก ใช้ได้เลยครับเบรก โอ้โห ล้อตั้งโอ้โห เท่เพื่อนๆเดี๋ยวผมคงกลับไปบอกพี่ต้นนะครับว่าไม่ใช่ทางของผมเลยครับคันนี้แบบนี้ขอบายครับผมเกรงว่าตัวผมก็จะล่อแร่ตามน้องด้วยไม่ไหวแน่ๆครับเอาไปคืนกัน ไม่ไหวแรงเกินเอาไปคืนก่อน
เฮ้ย อ้าเฮ้ย
มาแล้วครับ ใจผมแม่งเต้นตุบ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 ขนาดโหมดที่ผู้หญิงขี่แม่งยังแรงเลยพี่ผมไม่ใช่คนขี่เร็วผมอยากได้แบบออกตัว smooth smooth แล้วก็ได้ระยะทางไกลหน่อยส่วนเรื่องความแรงเนี่ยอาจจะเอาไว้โหมดสุดท้ายเอาไว้เป็นแบบเขาเรียกว่าท่าไม้ตายแล้วกัน
ได้เลยครับ อ้าวโหเจ๋งอ่ะคิดดูท่าไม่ตายด้วย
คือ ผมไม่อยากผมไม่อยากแบบโหมดแรกก็แรงแล้วขอแบบเบาๆมีตัวอื่นให้ลองที่เบากว่านี้ไหมครับ
อ่ะมีตัวคันสีเขียวสีชมพูทั่วไปผมอ่า
มาเอาออกมาดูดีกว่าคันนี้ไม่ไหวจริงๆพี่
อ่าลองลองลอง
หมื่นหนึ่งไม่ไหว ไม่ใช่ว่าแรงนะแพงไปสีเขียวถูกใจสายเขียวเลย
อ่ะ โอ้โห
คันนี้มีอยู่สองโหมดนะครับโหมดแรกเป็นโหมด basic ของเขาเลยโหมดธรรมดาไม่แรงมาก ไปครับ ไม่แรงมากก็กระชากอยู่ ล้อหน้าไม่ถึงกับยกครับ ออกตัวดีนะ ผมว่าออกตัว smooth เลย เอ้ยโอเคเลย แต่เขามีความเร็วจำกัดอยู่นะเมื่อกี้พอบิดไปสุดแล้วพอมันถึง speed สี่สิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยประมาณสี่สิบเนี่ยเขานิ่งไปแล้ว เร่งต่อไม่ได้ โอเคอยู่นะโหมดนี้ผมว่าใช้ขับขี่ได้สบายปลอดภัยครับ เลี้ยวโค้งดีความเร็วออกตัวดีนะครับผมรู้สึกว่าการบิด ในโหมดเนี้ยบิดออกตัวเร่งง่ายครับไม่ต้องมานั่งตั้งใจค่อยๆเร่ง บิดได้เลยนี่ มีหมามา ใจเย็นลูก คุยกันก่อนไหมมึงลูบหัวที นี่เพื่อนกัน นี่มาครับเดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดแรงสุดของเขาครับ นี่ครับเปลี่ยนโหมด แรงสุดเลย โอ้ออกตัวกระชากครับ โอ้เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องโอ้ ห้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง คือไม่ได้แรงกระชากวิญญาณเหมือนตัวคันสีแดงนะ แต่มีความกระชากแบบงืด งืดอยู่ครับ เออแล้วก็ยกล้อหน้านิดนึงหน่อยนึงครับตามแรงถ่วงของเรา มาแล้วครับ มาแล้วลูกจ๋าจบเท่าไหร่ครับพี่คันนี้
หนึ่งหมื่นสี่พันบาท
มันแพงกว่าเดิมวะมันไม่ได้แรงเท่าเดิมนะพี่
มันแพงที่แบตเตอรี่ครับ
อ๋อมันแพงที่แบตเตอรี่
อืมเพราะแบตเตอรี่เนี่ยสำคัญมากแบตเตอรี่เนี่ยแทบจะแพงมากกว่าอุปกรณ์ทั้งหมดของรถเลยนะครับ
อันนี้ราคาเน็ตแล้ว
ใช่
แบบบัตรนักศึกษาอะไรอย่างนี้ลดได้ไหมพี่
อาจจะมีบ้างนิดหน่อยครับถ้าบัตรนักศึกษา
ถ้านักศึกษาผู้หญิงนี่อาจจะลดเยอะ นักศึกษาชายนี่บวกเพิ่ม พอจะมีคันไหนที่มีอะไรไม่ได้ใช้แล้วแบบเอามาใส่น้องล่อแร่แล้วคิดตังค์แบบไม่แพงมากอย่างเงี้ยได้ไหม ไม่ต้องลดราคาไง
โอ้ เอ้ามีเดี๋ยวผมจัดให้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่รอชมแล้วกัน
มีใช่ไหม พาผมไปดูหน่อยได้ไหมแบบไอ้พวกคลังแสงที่แบบว่าจะเอามาใส่น้องล่อแร่ผมเนี่ย
ได้พี่ไปเลย
ทางไหนทางไหน
ทางนู้นทางนู้น
อ่ะมามามาขอไปดูหน่อยเอ้ยผมต้องเดินผมเดินตามดิ
เออเออได้ได้ได้
รู้เยอะทั้งนั้น
อ่ะ
นี่เหรอพี่อ่า
มีซากเยอะแยะครับพร้อมที่จะให้น้องล่อแร่ฟื้นขึ้นเดี๋ยวรอวันมาเอายี่ห้อลังเล
รุ่นล่อแร่ทวนสเปคให้หน่อยครับเมื่อกี้คือสเปคอะไร
ก็สเปคก็จะมีล้อแปดร้อยวัตต์หนึ่งวงกล่องหนึ่งใบเป็น อี เอ็ม ห้าสิบแล้วก็แบตเตอรี่หกสิบโวลต์ยี่สิบแอมป์แล้วก็อาร์มหนึ่งแล้วก็ชุดระบบเบรกระบบไฟนิดหน่อยก็ไม่มีอะไร
โช้คหน้าถ้าเกิดมีเหลือๆยังไงใส่ให้ผมด้วยนะ
ได้เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นโช้คน้ำมันอย่างดีเลยครับ
ฝากเพื่อนๆ Streetmeet ด้วยนะครับถ้าเกิดสนใจเรื่องเกี่ยวกับรถไฟฟ้าอยากเอาไปแต่งอยากเอาไปทำให้มันแรงขึ้นอะไรเงี้ยช่องพี่ต้นเลยช่วงนี้กำลังมาแรงฝากช่องได้เลยครับ
ช่องต้น X-Ray ครับ T O N X R A Y นะครับพิมพ์หาได้เลยนะครับทาง YouTube นะครับ
และแฟนๆของพี่ต้น Xray ถ้าเกิดดูคลิปนี้อยู่นะครับผมฝากช่องผมนะครับ Streetmeet นะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ นี่พี่ผมเองครับนี่ตีซีทันที